เรียกว่าช่างประมวลนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ติดราคามา ลองดูตัวอย่างนะคะ ว่าจุดที่นาเคยตีมาตีผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะ อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ ถ้าให้ทำแบบ ช่างทั่วไปอ่ะแกไม่ทำ นะ ถ้าทำก็คือมาตรฐานอ่ะคือเทียบได้กับช่าง30 ปี ที่ทำมา30-40 ปีที่ทำมาแบบนี้ เนี่ยราคาแบบเนี้ยคือต้องให้เขาไปดูงานก่อนแล้วก็ดูของ เนี่ยลองดูว่าเทียบอะไรได้บ้าง จะเป็นแบบนี้ นะ ต้องดูอ่ะจุดบางทีเขาก็จ้างฝังท่อก็จะแพงขึ้นหน่อยอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย ให้ดูประจานนะประจานนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูนะคะ นาจะเขียนถ้าเขียนผิดนะก็จะเขียนใหม่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่คือใครยังไม่เคยเห็นแบบขอการใช้ไฟฟ้าเป็นแบบนี้นะคะ แบบขอใช้ไฟฟ้าสำหรับบ้านที่เปื่อยๆไม่มีอะไรเลยอะต้องขอใช้ไฟฟ้าใหม่ ก็ต้องมีแบบนี้นะคะ นารู้ทุกเรื่องหม้อปรุงหม้อแปลงนี่อะไรมึงเรียนทำไมเนี่ยมึงเรียนกับน้ำลูกหนังหน้างูอีนู่นดูดูดู นะคะนี่คือไฟนะจ๊ะ ให้ดูไฟนะจ๊ะ นี่ LED ดาวไลท์ HM ดาวไลท์เป็นยังไง ดาวไลท์เป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมรู้ปะอะไรดาวไลท์นี่ที่ฝังในเนี่ยปูนอะดาวไลท์เพิ่มนะบอกว่าถ้าบ้านคุณมีตังเขาก็จะเพิ่มความร้อนมากเลยนะ จะเพิ่มความร้อนให้บ้านหรือว่าเป็นแสงแบบสลัวสลัวอะไรแบบนี้เข้าใจปะ นะมีหลายแบบดาวไลท์ส่วนมากไงเวลาขายของประตูน้ำตู้โชว์หรืออะไรเงี้ยแสงมันจะต้องสวยๆเคยเห็นแสงบนห้างไหมแบบเดอะมอลล์ท่าพระแบบพารากอนแบบห้างใหญ่ๆอ่ะถ้าฝังดาวไลท์ลงไปอ่ะแสงไฟมันจะทำแบบถูกตัวแล้วสวยอ่ะคือเรียกว่าแสงหลอกตา แสงหลอกตา ก็จะเป็นอย่างเงี้ยให้ลูกค้าดูเพราะว่าบ้านลูกค้าแบบ เคยทำที่แพงที่สุดนะ หมายถึงว่าคอนโดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะด้วยความสัตย์จริง <laughs> นะคือเล่าให้ฟังว่านะจะไม่พูดให้ฟัง เพราะว่าไม่ชอบฟังรำคาญ เราก็จะไม่ถามรายได้คนอื่นด้วยเพราะว่าถึงรู้ไปก็เอาของเขามาไม่ได้เข้าใจปะ30 ล้าน เป็นคอนโดนะบอกห้องแบบใหญ่มากนะริมแม่น้ำเจ้าพระยานะแบบเดินออกไปนะอีกหน่อยเราอาจจะมีก็ได้นะ ทำไมอ่ะเรารวยอ่ะ <laughs> ไม่ใช่หรอกเรารวยนะ <laughs> เดี๋ยวเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวถ้าเราได้สมบัตินะเข้าใจปะล่ะ หมายถึงว่าได้สมบัติจากใครวะ จากในหลวง <laughs> แกต้องให้ฉันเข้าใจปะล่ะ เบื่อพวกแกที่สุดเลยดูดิฉันจนกว่าพวกมันทุกทีเลย <laughs> จริงดิ